ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับ จะมาแนะนำไม้ยืนต้นที่มีดอกกลิ่นหอมนะครับไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงามีกลิ่นหอมนะครับ10 ชนิดมีต้นอะไรบ้างนะครับไปกันเลยนะครับไปฟังกันนะครับผม ชนิดแรกนะครับได้แก่ต้นบุญนาคนะครับผมต้นบุญนาคนะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่นะครับลำต้นสูงได้ถึงประมาณ30 เมตรนะครับผมทรงพุ่มของเขานะครับจะมีทรงพุ่ม นะครับคล้ายๆรูปเจดีย์นะครับหรือทรงพุ่มทรงกระบอกนะครับผมดอกของเขานะครับ จะมีกลิ่นหอมนะครับแต่ถ้าเราเข้าไปสัมผัสใกล้ๆจะมีกลิ่นหอมมากสดชื่นเลยนะครับดอกกลีบดอกมีสีขาวนะครับตรงกลางมีสีเหลืองนะครับผม ดอกบุญนาคจะออกช่วงประมาณช่วงฤดูหนาวนะครับประมาณมกรากุมภานะครับผมเป็นไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมนะครับต้นต่อมานะครับได้แก่ต้นกระทิงนะครับผมต้นกระทิงก็เป็นไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงานะครับทรงพุ่มก็ทึบดีเหมือนกันนะครับผมดอกนะครับมีสีขาวนะครับกลิ่นหอมอ่อนๆดอกของเขานะครับจะออกตรงปลายช่อนะครับลักษณะของดอกก็จะเป็นดอกตุ่มค่อนข้างกลมนะครับผมเป็นสีขาวนวลๆนะครับมีเกสรตัวผู้สีเหลืองจำนวนมากมีกลิ่นหอมนะครับต้นต่อมานะครับไม้ยืนต้นที่มีกลิ่นหอมนะครับให้ร่มเงาได้ดีนะครับก็คือต้นสารพีสารพีเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงกลางนะครับมันจะโตช้าหน่อยนะครับไม้ชนิดนี้นะครับเป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับสูงประมาณ 10-15 เมตรนะครับผมทรงพุ่มแน่นทึบดีนะครับ ดอกของเขานะครับจะออกเป็นดอกสีขาวนะครับออกเป็นช่อนะครับ ช่อเดียวหรือหลายช่อนะครับจะออกดอกตามกิ่งนะครับ ดอกมีสีขาวกลิ่นหอมมากนะครับสำหรับต้นสารพีนะครับแถบทางภาคเหนือก็จะพบตามป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณนะครับ ก็ออกดอกช่วงเดือนประมาณมกราเมษานะครับ ครับต้นต่อมาได้แก่ต้นกันเกลานะครับ กันเกลานะครับเป็นไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงานะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่นะครับ ดอกของเขาจะออกช่วงประมาณเมษา ถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ดอกก็จะออกเป็นช่อสีเหลืองมีกลิ่นหอมนะครับ ต้นนี้เวลาเดินผ่านลำต้นก็จะได้กลิ่นเลยครับกลิ่นหอมนะครับหอมสดชื่นเลยต้นกันเกลานะครับผม เป็นไม้ยืนต้นอีกหนึ่งชนิดครับที่ให้ร่มเงาและมีกลิ่นหอมนะครับผม ครับชนิดต่อมานะครับได้แก่ต้น ดอกจำปีนะครับผม ต้นดอกจำปีนะครับเป็นไม้ยืนต้นที่มีทรงพุ่มทรงกระบอกนะครับผมก็ให้ร่มเงาบังแสงแดดได้ดีนะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่นะครับผม ดอกของเขานะครับจะออกเป็นดอกเดี่ยวบริเวณปลายยอดนะครับผม ดอกจำปีนะครับ จะออกได้ตลอดทั้งปีนะครับผมหมายความว่า ช่วงที่เขาออกดอกได้สักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะทำการปรับตัวปรับสภาพสักระยะหนึ่งแล้วก็จะ ออกดอกอีกครั้งนะครับผมเรื่อยๆนะครับเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งปีนะครับ ดอกจำปีนะครับจะบานในช่วงค่ำเมื่อมันบานนะครับมันจะส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนนะครับจนถึงรุ่งสางเลยนะครับผมนี่ก็เป็นไม้ยืนต้นให้ร่มเงาอีกหนึ่งชนิดนะครับที่มีกลิ่นหอมนะครับผม ครับต้นต่อมานะครับ สำหรับไม้ยืนต้นให้ร่มเงาและมีกลิ่นหอมนะครับ ได้แก่ต้นพยอมนะครับต้นพยอมนะครับก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางจนถึงใหญ่นะครับผมเขาจะมีความสูงได้อยู่ที่ประมาณ 15-30 เมตรนะครับ จะมีการผลัดใบในระยะสั้นนะครับ เรือนยอดนะครับเป็นพุ่มกลมหรือรูปไข่นะครับผม ต้นดอกพยอมนะครับดอกของเขาจะออกเป็นช่อตามปลายกิ่งนะครับ ขนาดดอกจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 เซนถึง 3.5 เซนนะครับผมกลีบดอกมีสีขาวนะครับหรือสีขาวแกมเหลืองอ่อนนะครับมี 5 กลีบกลิ่นดอกจะหอมจัดนะครับสำหรับต้นพยอมนะครับอันนี้ก็เป็นไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาและมีกลิ่นหอมอีกหนึ่งชนิดนะครับครับต้นต่อมานะครับ สำหรับไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาและมีกลิ่นหอมนะครับ ได้แก่ต้นปีบนะครับปีบนะครับเป็นไม้ยืนต้น ขนาดเล็ก ถึงขนาดกลางนะครับ แต่จะเป็นไม้ผลัดใบนะครับผมลำต้นของเขาจะตั้งตรงนะครับสูงได้ถึงประมาณ 25 เมตรนะครับ ต้นปีบนะครับลำต้นของเขาเปลือกของเขานะครับสังเกตดูนะครับมันจะนะครับผิวขรุขระเป็นร่องเป็นร่องเลยนะครับถ้าใครสังเกตต้นปีบนะครับผม ดอกของเขานะครับจะออกเป็นช่อกระจุกนะครับแยกแขนงที่ปลายกิ่งนะครับยาวประมาณ 10-25 เซนติเมตรนะครับ มันจะมีดอกย่อยจำนวนมากนะครับกลีบดอกจะมีสีขาวและมีกลิ่นหอมนะครับต้นต่อมานะครับได้แก่ต้นปริศนานะครับ ต้นปริศนานะครับก็เป็นไม้ยืนต้น สูงประมาณ 5-10 เมตรนะครับเป็นไม้ผลัดใบนะครับผิวเรียบนะครับ ใบของเขาจะเป็นใบเดี่ยวนะครับเรียงตรงข้ามรูปขอบขนานนะครับความกว้างของใบอยู่ที่ประมาณ3 เซนครึ่งถึง 7 เซนนะครับความยาวของใบก็อยู่ที่ประมาณ 9 เซนถึง 25 เซนนะครับผม แผ่นใบจะเป็นใบหนาๆนะครับผิวเกลี้ยงนะครับสีเขียวเข้มนะครับเนาะ ดอกของเขาจะออกเป็นช่อนะครับแบบช่อแยกแขนงนะครับออกตามปลายกิ่งหรือซอกใบนะครับดอกของเขาจะมีสีขาวนวลนะครับผมมีกลิ่นหอมนะครับออกดอกตลอดปีนะครับสำหรับต้นปริศนานะครับ สำหรับท่านที่ชอบไม้ยืนต้นที่มีกลิ่นหอมนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดนะครับต้นปริศนา ต้นต่อมานะครับผม ต้นต่อมาไม้ยืนต้นให้ร่มเงาและมีกลิ่นหอมนะครับได้แก่ต้นพิกุลนะครับ ต้นพิกุลเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่สูงได้ถึงประมาณ 10 ถึง 25 เมตรนะครับเป็นไม้ ไม่ผลัดใบนะครับ เรือนยอดหรือทรงพุ่มของเขานะครับจะทึบนะครับบังแสงแดดได้ดีนะครับสำหรับต้นพิกุลนะครับ ดอกนะครับออกเป็นดอกเดี่ยวนะครับหรือเป็นกระจุก 2-6 ดอกตามซอกใบใกล้ปลายกิ่งนะครับ ดอกพิกุลจะมีกลิ่นหอมนะครับ ก้านดอกย่อยยาวประมาณ2เซนติเมตรนะครับ กลีบดอกจะมีสีขาวนวลนะครับมีกลิ่นหอมเย็นนะครับสำหรับต้นพิกุลนะครับ จะออกดอกติดผลตลอดปีนะครับต้นนี้นะครับก็คือออกดอกแล้วสักระยะหนึ่งปรับตัวพอต้นสมบูรณ์ดีแล้วนะครับก็จะทำการออกดอกอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับที่บังแสงแดดนะครับและมีกลิ่นหอมอีกหนึ่งชนิดนะครับผม ต้นต่อมานะครับก็คือต้นบุหงาสาลีนะครับเป็นไม้ยืนต้นที่มี ทรงพุ่มทรงกระบอกสูงขึ้นไปด้านบนนะครับก็ ทรงพุ่มก็ไม่ถึงกับแน่นทึบมากนะครับผมแต่ก็ให้ร่มเงาได้ดีนะครับผมดอกของเขาจะมีสีขาวเล็กๆนะครับออกเป็นช่อนะครับผมมีกลิ่นหอมนะครับสำหรับท่านที่ ชอบไม้ยืนต้นแต่ต้องการมีกลิ่นหอมนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ10ชนิดไม้ยืนต้นที่มีดอกกลิ่นหอมนะครับและบังแสงแดดให้ร่มเงาได้ดีนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ